คุณประกรณ์เขาเป็นวิสาหกิจ
อ๋อ
แนะนำนิดนึงวิสา
ผมเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟของวังน้ำเขียว
ประธาน อืม
ครับที่นี่ก็จะเน้นเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์ทั้งหมด
อืม
ทุกแปลงก็จะมีแก๊ป บางแปลงไม่ได้ก็กำลังขออยู่
มีสมาชิกทั้งหมด
ตอนนี้50ครัวเรือน
50ครัวเรือนพื้นที่
พื้น วังน้ำเขียวมี50ครัวเรือนนะครับก็ทั้งจังหวัดก็อยู่ที่ประมาณ100ครัวเรือน
อ่า อืม
พื้นที่500ไร่
500ไร่เฉพาะวังน้ำเขียว 50ครัวเรือนก็น่าจะประมาณ
อ่า ฮะ ประมาณ
ถึง200ไร่ไหมคะ
วังน้ำเขียวประมาณ200ไร่ได้ครับ
เอาไปค่ะชมคุณอ้นไปเลย
พี่แจมเปิดไฟแล้วก็เอากาแฟดิบออกมาวางเดี๋ยวผมเดินเข้าไป
คุณอ้นคุณตามคุณประกอบเลย
ก็โซนนี้ผมจะแบ่ง landscape เนาะพื้นที่มันน้อยโซนนี้จะเป็นโซนที่ลูกค้าเข้ามาเที่ยวทุกวันเขาก็จะมานั่งกินกาแฟจิบกาแฟชิลๆถ่ายรูปอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราได้จากการเช็คอินแล้วก็แชร์
อ๋อ อืม
แต่คนที่คอกาแฟแล้วคนกังขาเรื่องกาแฟจริงๆก็จะนัดเป็นคณะดูงาน คือสงสัยจริงก็อยากดู process ลึกๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือผมเจอคำถามบ่อยมากกาแฟอาราบิก้าปลูกอีสานได้เหรอกินได้เหรอคำว่ากินได้เหรอเนี่ยแม่งกระแทกใจเรามาก <laughs> คือเดี๋ยวเราก็จะบอกทุกคนว่าเดี๋ยวมันกินได้จริงเดี๋ยวจะพาดูว่ามันกินได้ยังไง
กระแทกใจ
เชิญครับเชิญครับ
อันนี้ก็เป็นรับผลิตภัณฑ์ของทางกลุ่มเราด้วยใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตทั้งหมดก็จะมาลงที่ช็อปนี้
ค่ะ
แล้วก็จะมีของกลุ่มสมาชิกด้วย มันไม่ใช่แค่กาแฟ เชิญครับ มาใกล้ผมก็ได้แล้วกล้องก็เดินตามได้เลย
ก็จะมีแต่ก่อนที่เป็นสวนกาแฟ
ใช่
อันนี้ศูนย์ขอนแก่นจะดูแลกี่จังหวัดครับ
11จังหวัดค่ะภาคอีสานตอนบน
อ๋อแบ่ง
โคราชจะอยู่ที่อีสานตอนล่างจะอยู่ที่เขตสี่ใช่ค่ะใช่
อ๋อแบ่งอีสานบนอีสานล่างเลยเหรอ
อืมอันนี้
อีสานล่างเขา9 จังหวัดโคราชจะอยู่กับเขตสี่เขต
ในเขต
เชิญครับคุณพี่เชิญครับเชิญนอกหนูเชิญแล้วนี่
สี่อยู่ที่อุบลค่ะ
พี่เป็นหวัดเพราะอากาศมันเปลี่ยนแล้วทำงานหนักตรวจแล้วไม่มี
อันนี้
แต่ใส่ไว้ดีละ <laughs> หนูเป็นใช่ไหม
หนู
คนนั้นเขาเป็นเชื้อพันธุ์จากไต้หวัน
อ๋อโอเค
เพิ่ง land จากไต้หวันมาแล้วก็วิ่งมาที่
เออเนาะมันปรับตัวไปเรื่อยเลย
ปรับยาก
ก็
เขตสี่วังน้ำ
นี่เรื่องราวของเราเนาะ
ค่ะ
เรื่องราวของเรา เราได้ GI เมื่อปี 63 กาแฟวังน้ำเขียวหมาย
โอ้
F7 คือคาติมอร์เชียงใหม่ 80
ถึงกาแฟอาราบิก้าสายพันธุ์คาติมอร์ F7
ค่ะ
และกาแฟโรบัสต้าสายพันธุ์ชุมพร 2 ปลูกระดับความสูง 400-600 เมตร จากน้ำทะเลนะครับ แล้วก็ตอนนี้มาตรฐานของเราเนี่ยเป็นทั้งสารกาแฟ กาแฟคั่ว GI นะครับแล้วก็คั่วบด
อืม อืม
เราทำมา 10 กว่าปีกว่าเราจะได้
สารกาแฟ
GI เนี่ย
อืม
โอ้โหแบบความตั้งใจของพวกเราอะฮะ
อืม
10 ปีเต็มๆนะฮะ จากกล้าต้นเล็กๆอะ
ยาก
ฮะ แล้วก็ Product ที่เราทำนะครับ จากที่เราเปิดร้านกาแฟ สตาร์ทอัพเราเนี่ย ผมเป็นนักธุรกิจกรุงเทพเล่าเลยไม่ใช่เกษตรกร
ค่ะ
ผมทำอิเล็กทรอนิกส์อะไหล่ นำเข้าพวกชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ แต่ก่อนเขาเรียกแฟลชไดรฟ์ซีดีแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนาะ
ยังมีแฟลชไดรฟ์อยู่
น้ำท่วมปี 54 พี่เป็นหนี้ 50 ล้าน
โอ้
น้ำกว่าสต็อกไปหมดเลย แล้วนี่คืออาชีพที่สองที่เราอยากจะมาอยู่ชนบทแล้วมองหาอาชีพใหม่ ก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็มาเที่ยวเที่ยวเที่ยวเขาใหญ่วันนี้ของเราเที่ยวจนวันหนึ่งพี่ไปเจอกาแฟของชาวบ้านเขาปลูกไว้บนเขา
ค่ะ
แต่เราไม่รู้ว่าไอ้สายพันธุ์นั้นมันมายังไงไปยังไงเนาะเพราะชาวบ้านก็เหมือนมีคนมาส่งเสริม แล้วก็ทิ้งพวกเขาไปอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราไปเห็น body โอ้โห พี่มันดกจริงๆอะ
เออ
มันดกแบบแล้วชะมดเนี่ย
อืม
ชะมดมากินให้เราเห็นนะ
อ่ะ
แล้วมันถ่ายเต็มไปหมดไอเราเคยได้ยินกาแฟขี้ชะมดเนาะ
อืม
นั่นเราก็เลยจุดเด่นว่าตายแล้วกาแฟตั้งเป็นร้อยไร่ทำไมทิ้งกันอย่างนี้ อันนี้เริ่มต้นจากชาวบ้านเนาะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าไม่ได้ละตอนนั้นก็ปลูกผักปลูกข้าวเลี้ยงชีพประทังชีวิตตัวเองเพราะว่า 50 ล้าน
อืม
ติดลบจริงๆ 50 ล้าน ผมมีกระท่อมอยู่เล็กๆอยู่หลัง แล้วผมมีโรงเลี้ยงวัวเก่าๆ คือตอนแรกมาเช่า
อ๋อ
ก็เลยทำเกษตรผสมผสานปลูกข้าวปลูกผักกิน ที่ผมเจอกาแฟนั่นแหละก็เลยเริ่มไปศึกษาทางเหนือไปกินไปนอนอยู่ 3 เดือน
ที่ไหนคะ
ที่ดอยช้างเชียงราย
อ๋อเชียงรายวาวี
พอรู้ process ก็ลงมาคุยกับชาวบ้าน
อืม
ทีนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าสายพันธุ์มันสเปซสปะ ก็เลยเอาสายพันธุ์ที่มันนิ่งๆอ่ะที่มันโอเคสำหรับคนไทยที่วิจัยแล้วอ่ะ
ค่ะ
อันนี้สถาบันของกรมวิชาการเกษตรเหมือนกัน
ใช่ใช่
พอมาเริ่มปลูกผลผลิตมีมันก็เริ่มจาก handmade homemade
อืม
คั่วกระทะทองเหลือง
โอ้
เผลอแล้วไหม้ต้องคนตลอด
ใช่
เออคั่วเสร็จแล้วต้องพัดลมเป่า เสร็จแล้วต้องมาบด
อืม
มา drip drop drink พี่ แล้วผมถ่ายโปรไฟล์การทำ homemade ผมสร้าง Facebook ของผมอะ
ค่ะ
เมื่อปี 2011 แต่ก่อน Facebook จึงไม่ดังนะ
อืม
ก็ถ่ายวิถีชีวิตการทำกาแฟของภาคอีสานออกไป พี่เชื่อไหมว่าคนที่สนใจไม่ใช่คนไทยนะ
อืม
กลับเป็นยุโรปอเมริกาต่างชาติ บินมาเพื่อมาหาพวกเราแล้วมานอนกระท่อมกางเต็นท์นอนเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของโรงคั่วกาแฟ ตอนนั้นไม่รู้ตั้งชื่ออะไรเฮ้ยโรงคั่วกาแฟโรงเลี้ยงวัวเก่าโรงคั่วกาแฟตั้งอยู่วังน้ำเขียว ก็เลยใช้ชื่อนี้เลยโรงคั่วกาแฟวังน้ำเขียว จากวันนั้นจนถึงวันนี้10 กว่าปี แล้ว product ของเรามันก็มาเรื่อย
ที่จุดเริ่มต้นของการที่มาหากลุ่ม เราต้องไปติดต่อยังไงไหมกับการที่เรา
ๆตอนแรกผมทำอยู่2
เปลี่ยนพันธุ์ให้เขา
ปี ผมทำอยู่2 ปี
ค่ะ
แล้วผมอายุแค่ 29
โอ้
ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ
ไฟแรง
ว่าเรามาทำกาแฟที่ภาคอีสาน
ค่ะ
แล้วเป็นเด็กหนุ่มที่เป็นคนต่างถิ่น ทุกคนก็ไม่ตอบไม่ต้อนรับผมเลยไม่ตอบรับ จนวันหนึ่งเราทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยทำไมนักท่องเที่ยวฝรั่งต่างชาติมันเข้ามา
อ๋อเราเริ่มปลูกเองก่อน
ทำเองพี่ ทำให้เขาเห็นเดี๋ยวยังอยู่เลยกาแฟเดี๋ยวพาไปชม
ค่ะ
พอเป็นโฮมสเตย์มันมีวิถีชีวิต มีกิจกรรมแล้วก็โลกโซเชียล
ค่ะ อืมอืม อืม
มันแชร์ด้วยโซเชียลผมใครจะมาหาผมต้องจอดรถปากอ่าง แล้วเดินถือรองเท้าย่ำโคลนมากิโลครึ่ง
อ๋อสมัยนั้น
เพื่อมานอนโฮมสเตย์ที่นี่
ได้ feel มาก
นั่นอ่ะ
ได้
อันนี้คือ feeling แล้วก็เรื่องราวของเราที่เราสร้างคนก็อยากมา
ค่ะ อืม
มันก็ค่อยพัฒนาเป็น Product กาแฟทุกตัวเข้มกลางอ่อนพี่เห็นไหมฮะ
ใช่
Espresso Dark Roast Americano Medium to Dark แล้วก็
อืม
Medium Roast คือผมมองว่าคนเราอ่ะร้อยคนร้อยลิ้นร้อยความรู้สึกรสลิ้นไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราควรต้องปรุงกาแฟให้มีความหลากหลายและตอบโจทย์กลุ่มลูกค้า
อ่าอันนี้ดีเลย
อย่างพี่ชอบคั่วเข้มผมชอบคั่วกลางนั่นชอบคั่วอ่อน อันนั้นเป็นคั่วอ่อน
มีผลิตภัณฑ์หลากหลายคือถ้าอย่างแตกลายจากกาแฟมาเป็นพวก coffee foam พวกไอสบู่เนี่ยคือมัน
เนี่ย เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมพี่10 ปีที่แล้วคนไม่ยอมรับกาแฟอีสานไง
อ่า
เขาถามผมว่า กาแฟอีสานกินได้เหรอ
โอ้โห
ความสูงเท่าไหร่
อืม
เนี่ย
อืม
เหตุผลเนี้ยคำถามเนี้ยมันทำให้คนรู้สึกว่า กินไม่ได้หรอกไม่มาหรอกไม่กินหรอก
อืม
แต่คนที่เขาสงสัยเขาจะมาหาผมแต่พอเขาได้กินแล้วเขากลับมา
อืมอืม
เขาซื้อซ้ำแล้วพอตอนนั้นเราปลูกกันเยอะๆมันเหลือ
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราเคยเห็นคน เอากากกาแฟทำร้ายกาแฟไปขัดตัว
อ่า ใช่ใช่
ผมก็เลยคิดตามพี่ผมก็เลยทำสครับ
โอ้
แต่สครับตัวนี้เป็นกาแฟดีไม่ใช่กากที่ใช้แล้ว ขัดแล้วมีฟองด้วย
ต้องมีส่วนผสมอย่างอื่นสูตรพวกนี้เรา
ใช่ผมคิดเอง
ต้องอ๋อ
พอคิดเองแล้วการพัฒนาสูตรณปัจจุบันก็
ไม่ใช่กาแฟที่เคยทานนะอืม
จะปรึกษาตอนนี้ก็จะมีกรมวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย
อ๋อ
ถ้าผมจะออก product ตัวใหม่ๆนะ จะมีกรมวิทย์สถาบันอาหารแล้วก็คณะอาจารย์เก่งๆ
ค่ะ อ่า อย่างนั้นก็อื
ผมแล้วบอกต่อเพราะอะไรรู้ป่ะกาแฟเวลากลั่นพี่จะเห็น
ม
crema ในแก้วตัวนั้นแหละ
ค่ะค่ะใช่ใช่อืม
แล้วคาเฟอีนดีท็อกแล้วมันจะ clean
อืมอืม
น้ำมันกาแฟสร้างคุณค่าแล้วก็สร้าง value
อ๋อจริงจริงจริงเลย value added
กาแฟเหมือนกาแฟพี่แล้วถาม raw material
ใช้กลิ่นอะไรมาเพิ่มอะไรไหมอะไรเงี้ย
อืม
เขาส่งเป็น raw material หมดเลยแล้วก็เราจะผลิตที่นี่ทั้งหมด
แต่ว่าไม่ได้ผลิต
เพราะ
OEM ให้ที่อื่นใช่ไหม
ปีหน้ากำลังจะเปิดแต่ไม่ ขอนแก่นมีร้านสปาสั่งผมเยอะเขาสั่งตัวไหนรู้ป่ะเขาเอาสครับกาแฟไปทำสปาเท้า
อืม อ่าฮะ
แล้วส้นเท้าแตกๆอะไรพวกนี้
อืม
เอ้ยน้องเจ๋งเว้ย
ส้นเท้าบ่แตกส้นเท้าบ่แตก
เขาเอาเนี้ยไปทำสปาเท้า
อื ส้นเท้าแตะ
อิหยังแตก หน้าแตก
ไหม
หัวแตก
น่าสน
ใครโทรศัพท์แตกซื้อ
หัวแตก
ไม่จริงๆเริ่มต้นจริงๆที่อยากมาดูที่นี่นะคะเพราะว่าไปกินแต่ก่อนอยู่จังหวัดเลยนะคะแล้วก็ไปกินร้านกาแฟเขาบอกว่าเออกาแฟที่เนี่ยปกติจะเห็น เขามาจากเชียงใหม่บ้างอะไรบ้าง
พี่น้องพี่กินแล้วเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะ
ของพี่เป็นร้อนใช่ไหม
เป็นร้อนค่ะกินไปขอ
เวลา taste note เวลา
แก้วสองแล้วค่ะนี่
taste note ต้องเช็คต้อง
เธอกิน
taste เป็น
เธอกิน อะไรนะ
perfect shot
Perfect shot
taste perfect shot ถ้างั้นมันจะ รส
ไม่ได้อันนี้มันไม่ได้แล้วค่ะเย็น <laughs> เพราะว่าเมื่อเช้ากินไปแล้ว
ไม่ได้นะโอเคงั้นเดี๋ยวเชิญ ที่แปลงหน่อยครับ ผมเมื่อเช้าสบกมาแต่ไม่ได้นัดนะถ้าผมอยู่ผมจะพาชมผมพาลูก้ค้าที่มาเที่ยวอ่ะผมพาเขาดำเลย
อ่า เห็นรถตู ดำด้วยเหรอ
เดี๋ยว
ตั้งมั่งล้มมั่งสวยมั่งไม่สวยบ้าง
คือแกเกี่ยวแป๊บเดียวแกเสร็จ ก็เอาอย่างนี้แหละได้กินเหมือนกันแหละ
เอาอย่างนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเกี่ยวนะผมก็จะเกี่ยวโชว์ถ้าใครอยากสนใจก็มาทำกิจกรรมด้วยกัน
ข้างบนข้างบนมันแห้งแล้วไงข้างบน
ผมปล่อยให้แห้ง ก็ ผมว่าคนมาที่เนี่ย
เอามันก็
เขาก็อยากเสพบรรยากาศเสพบรรยากาศอันนี้ก็เป็นโรบัสต้า อันนี้โรบัสต้าเชิญครับ
คือพรุ่งนี้เราปลูกไว้โชว์แขกอย่างเดียวใช่ไหมคะ
อันนี้โชว์ใช่ไหมคะแปลง
เก็บจริงใช้จริง
เก็บด้วยอืม
แปลงใหญ่แปลงใหญ่ตรงไหนอะคะ
แปลงใหญ่ก็จะอยู่ทั้งอำเภอบนเขาบ้างอะไรบ้าง
ที่ของเราเองมีไหมคะแปลงใหญ่
ของผมอยู่ข้างนอก10 กว่าไร่แต่มัน adventure มาก
ทีนี้มันเจอปัญหาไงคะเพราะว่าเจอหนึ่งคือที่สูงเนี่ยมันจะเป็นพวกไลเคนพวกเนี้ยมันจะทำให้กิ่งแห้งกิ่งอะไรอย่างเงี้ย เราเจอกับลูกบ้างไหม
เจอตอนนี้เจอบางทีก็เนี่ยไอ้พวกราสนิมราแป้งที่มากับมด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ หนอนที่มันเจาะนะ
อืมนอนเจาะกิ่ง
มันเจาะกินทั้ง
หนอนเจาะกิ่ง
อืม
ต้นเลยเนี่ยปัญหาพวกเรา
อืม
เนี่ยอันนี้
แต่หนอนเจาะกิ่งมันไม่ค่อยเจอในโรบัสต้าเท่าไหร่นะเจอในอาราบิก้าเยอะ
เออ มันก็มีมาบ้างเพราะว่าเนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะมีแบบพวกกิ่งแห้งพวกอะไร
มีบ้างมีบ้าง
ก็ไม่ค่อย
จริงๆเราอยากขอออร์แกนิกแต่ว่าเราเป็นแปลงเปิด
อ๋อ
เดี๋ยว
เอาแบบกาแฟปลอดภัยนี่โอเคสุดแล้วค่ะ
เดี๋ยวอนาคตเนี่ย
ออร์แกนิกก็ทำได้ถ้าเป็น้สวน
อันนี ออกดอก
ข้างนอกอย่างนั้นนะคะน่า
ค่ะ
ออกดอกวันพ่อเก็บวันแม่
จะทำได้
อ๋อมีกี่รุ่นคะกาแฟที่นี่
หมายถึงว่ารุ่นก็หนึ่งเดือนหนึ่งปี
ดอก ก็รุ่นเดียว
ออกกี่รอบ
รุ่นเดียวหนึ่งปีเก็บ
กันอ๋อกี่รอบอ๋อกี่รอบ
ออกดอกกี่ชุด
ออกรอบเดียว
อ๋อ
รอบเดียวแต่ว่ามันก็จะออกประมาณ2 เดือน3 เดือนทยอยนะพี่ไม่พร้อมกัน
ของเรา
อ่า
ออกสามชุดนะอืม
แต่พอดีไม่เลย
อะโรบัสต้ากับเดก้าออกไม่พร้อมกัน
อืมก็ดีค่ะเวลาเก็บมันจะได้ไม่
ใช่ครับนี่ก็ที่เห็นดอก
อ๋อ
อันนี้โรบัสต้า
ค่ะ
ไปนี่ได้ไปเก็บดอกกาแฟนะ
คือเป็นยูทูบเบอร์กันเนาะ
แอดมินแอดมิน
ตอนนี้ผมไม่ได้ทำแค่กาแฟพี่ผมทำโกโก้ด้วย
โกโก้ อันนี้โกโก้พันธุ์อะไรคะ
อืม ของหนึ่ง
อันนี้พันธุ์ชุมพร
ชุมพรหนึ่ง
ชุมพรหนึ่ง
แต่ก็ยังมี <laughs> มาแทะมากิน
ใช่
เจาะ
อร่อย
อันนี้กระรอก
เขาเจาะเม็ดไปใช้ละ
อร่อย
กระรอก
กินอันไหนสุกมันมาก่อนเลย
เขาเจาะเม็ดไปใช้ละ
ไม่ทันละค่ะ
ก็เดี๋ยวใช้วิธีการห่อพอเชือกได้
ค่ะ อย่างนี้คุณมังกรตัดแต่งกิ่งเองหรือว่าให้คนงานช่วยตัด
ก็ บอกเขาก็บอกเขาสอนเขาบางที
บอกเขาใช่ไหม อืมแต่ว่าตัวนี้น่าจะเปลี่ยนเนาะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวกิ่งหัก
ใช่
ต้องใช้สายยางมารัดนิดนึง
ใช่ฮะ
โตแล้วของพี่จอย
ตอนนี้ที่แปลงก็มันปลูกแน่นไปนิดนึงเพราะว่า
แน่นค่ะ
คือพื้นที่มันน้อย
อืม
พื้นที่มันน้อยแล้วก็เดี๋ยวต้นไหนบางต้นอาจจะต้องตัดออกเพื่อให้มันโปร่งเนาะอันนี้แต่งแล้วก็โปร่งแสงแสงลงมาได้ก็โอเค
ค่ะ แต่ถ้า ตัดกิ่งเยอะมันก็จะลูกมันจะน้อย
ใช่ฮะ
เพราะว่าโกโก้มันก็จะออกตามกิ่ง
อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจว่าทำแปลงเหมือนแปลงที่จะใช้จริงทำปลูกโชว์เฉยๆใช่ไหม
ใช่ฮะ
อืม
อย่างพี่
เพราะว่ามันระยะปลูกมันชิดมาก
โอ้เม็ดก็
เดี๋ยวพี่เข้ามาดูโรบัสต้า
เม็ดแบบสวยมากอ่ะ
อันนี้โรบัสต้านะครับ คือตอนนี้แปลงทยอยเก็บหมดแล้ว
อ๋อ
เข้ามาได้เลยครับ
อืม
โรบัสต้าเนี่ยไอ้นี่มันก็มามดมันก็จะพาพวกลาแป้งเพลี้ยมา
อืม ค่ะ
พอเพลี้ยวางก็มดก็มากินเลย
ต้นมันสูงปล่อยสูงเองใช่ไหมคะเพราะว่าเราตั้งใจให้มันสูง
คือผมตั้งใจ คือไอ้ต้นข้างโรงงานนะเพิ่งตัดผมตั้งใจผมอยากรู้ว่า10
ค่ะ
กว่าปีมันจะสูงได้แค่ไหนตั้งใจ
อืม
คือบางทีเราก็ต้องลองอะเนาะ
ค่ะ
คือกาแฟมันก็เป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งอย่างเหนือเนี่ย10
ใช่ใช่
ปี15 ปีตัดแต่ง
อืม
แต่ผมเพิ่งตัด14 ปี
อื
เพิ่งตัดแต่งที
ม เพราะมันจะเก็บยาก
ปกติมันใช่มันเก็บยากเนี่ยขั้วมันเต็มมาก
<laughs> ค่ะ
เราก็เหลือๆไว้ให้ลูกค้าชมบ้างฝั่งนู้นก็โรบัสต้าหมดเลยนะครับ
อ่าดีแล้วค่ะ ตัวนั้นก็สวยมากเลยนะคะ
คือบางคนเขาไม่รู้จักเลยนะว่ากาแฟมันมายังไงเนาะ
อืม
ปี
จริงๆอันนี้จริงเพราะว่าบางคนบอก
ปีนี้เชอรี่ยังราคา
ไม่รู้จักต้นกาแฟ
เดิมไหมคะ25ไหมคะหรือว่าปีนี้
ปีนี้ถ้า body แบบนี้30
อื
เพราะว่ารู้สึกปีนี้ราคากาแฟแรงมาก
ม แรง
ที่มันเอลนิโญเนี่ยพี่ก็รู้ไหม
อืมใช่ใช่มันแบบ
กาแฟโกโก้พืชผักผลไม้
ค่ะ
มันกระทบอ่ะ
อืมอืม
มันกระทบหมดเลย
อืม
ผมแล้วแบบกาแฟผมมีค่าทุกเม็ดเลยนะพี่
อืมอืม ดีค่ะอันนี้ก็ต้องเก็บลูกดำออกไม่ได้เจอมอดใช่ไหมที่นี่มอดกาแฟมีไหม
ผมแทบไม่มี
โอ้
ตัวแปลงผมแทบไม่มี
เยี่ยมเลย เยี่ยมเยี่ยมเลยจอมันดูสวยว้าว
มาเข้ามาด้วยกันฮะเชิญนะพี่ครับ เห็นหน้าทุกคนไหมครับ
ต้องถอยนิดนึง
อาจจะกาแฟบังบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไร
โอเค
ลูกค้าเริ่มมาแล้ว
อืม
พรวนดินแล้วก็ต้องพอดีช่วงนี้งานมันแน่นมาก ตอนนี้ลุยมาหน้าฟาร์มกันหมดแล้วงานผลิตเยอะตอนนี้ผมส่งโลตัสทั่วประเทศ
ค่ะ อืม
กาแฟทุกตัว on shelf โลตัสแล้วก็ปีหน้าจะเป็นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
อืม โอ้
พวกสกินแคร์
โหคุณ